สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง เจ็ดแปดเก้า Las Vegas นะครับ อยู่กับผม พี่กล้วย ลิ้นรัว <laughs> วันนี้จะพามาเล่นเกมสาวถ้ำนะครับผม สาวถ้ำนาเกลือเนาะ ทุนหนึ่งร้อยบาทนะ ทุนหนึ่งร้อยบาทเนี่ย ปกติแล้วจะเล่นประมาณสักบาทสองบาทนะ แต่วันนี้จะเล่นสองบาทไปเลยเนาะ เพราะว่าเราอยากได้ตังค์ใช้นะครับ <laughs> มาดูดูกันก่อนนะครับว่าสาวถ้ำเนี่ยวันนี้จะมาให้ไหม วันนี้เล่นวันอาทิตย์นะครับ ประมาณตอนเที่ยงสี่สิบเนาะอุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย แล้ว โอ้โหโอ้ย เฮ้ย มันแตกขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห ทำไมมันบั้งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหหนึ่งพันสี่สิบบาทกับเจ็ดสิบสตางค์นะครับผม นี่เป็นสองบาทจริงๆเหรอเนี่ย เป็นสองบาทจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เพิ่งทำคลิปไปหนึ่งนาทีเอง โอ้โห จริงๆแล้วผมเลิกแล้วเนี่ย ทุนพาทุนมาแค่หนึ่งร้อยแต่กำไรไปพันสามสิบสองบาท โอ้โห บ้าบอจริงเชียว โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย <laughs> โอ้โห แตกหนักจัดเลย ฟุกโคตรๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวลองลองปั่นเล่นๆไปอีกสักสองบาท โอ้โห เมื่อกี้ตกใจเลยหัวแดงรอมาเป็นสิบตัวยี่สิบตัวครับเมื่อกี้ เฮ้ย มันใช่เหรอ นี่ไง เริ่มดูดแล้ว ดอกให้ดอกเดียวแล้วดูดยาวเลย สาวถ้ำนาเกลือเฮ้ย เข้า free game ไหมล่ะ เอานะ สองบาทก็เอา เฮ้ย เข้า free game จริงๆด้วย โอ้โห เฮ้ย วันอาทิตย์นี้เป็นอะไรเนี่ย <laughs> ตอนตอนเที่ยงสี่สิบนะครับ ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะ เที่ยงสี่สิบนะ วันอาทิตย์ตอนเที่ยงสี่สิบโอ้โห หัวเขียวคอมโบมาก่อนแล้ว เป็นยังไง อะไรต่อ โอ้โห ไม่มี ไม่มีอะไรเลย ไม่เป็นไร โอ้โห แต่เมื่อกี้ตกใจจริงๆนะ วงเดียวเป็นพันเลยอ่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะ สุดยอดเลย อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่า free game มันจะจ่ายหนักๆเหมือนข้างนอกไหม โอ้โห ข้างนอกตกใจจริงนะ bet สองบาท <laughs> โอ้โห มาแรงจริง เฮ้ย ฟรีในฟรีเอาจริงเหรอ จะให้จริงอ่ะ ให้จริงเหรอ โอ้โห คือฟรีในฟรีอ่ะ ก็อยากได้นะ แต่จ่ายด้วย เพิ่งได้สิบสองบาทเองเนี่ย free game อ่ะ <laughs> เนี่ยเห็นมันไม่มาหรอก โอเค เพราะมันเมื่อกี้มันน่าจะ big win ไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็เลยน่าจะจ่ายเบา นี่ไง นี่ไง สาวถ้ำคนเดิมกลับมาแล้วครับ นี่แหละครับ <laughs> สาวถ้ำคนเดิมเป็นอย่างนี้ครับ โอ้โห เอาไงต่อดี จริงๆผมอยากเลิกแล้วนะเนี่ย แต่คลิปมันสั้นไปอ่ะ อืม อยากเลิกแล้วเนี่ย โห ตอนนี้ผมกำไรมาพันสามสิบบาทแล้วนะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดเศษสามสิบบาทก่อนนะ อ่ะ อุ้ย จะตัดเสร็จหรือจะได้ตังค์เนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยทำเฮ้ย หัวเขียวเต็มแผงเลย ถามจริง โอ้โห เฮ้ย แล้วเข้า free game ไหมเนี่ย ไม่จ่ายอะไรไหมเนี่ย ไม่เข้าแล้ว โอ้โห ได้มาอีกสองร้อยหกสิบแปดบาทจาก combo ด้านนอกนะครับ เฮ้ย กำไรพันสองแล้วนะเนี่ย โอ้โห งั้น โอ้โห เดี๋ยวผมขอตัดเศษไอ้ ไอ้ ไอ้บาทหนึ่งนี้ก่อน เดี๋ยวผมเอาหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทแล้วกันนะ โอ้โห พาทุนมาแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ กดบิดสองบาทเองอะ เฮ้ย ตกใจเลย สาวถ้ำ <laughs> สาวถ้ำนาเกลือเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โห พาทุนมาหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ กำไรมาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ถอนนี่ครับรออะไร <laughs> โอเค งั้นผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า อ่า ตอนนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ ผมกำไรเน้นๆเลยเรา <laughs> งงมากมาได้ยังไง บ๊ายบายครับ